โอเค สวัสดีนะครับ ก็ขอพบรายการ NBKcastgaming กันอีกแล้ว ตอนนี้ก็อยู่ใน Unturned Map Yukon นะครับเป็น part ที่ 3 part จบนะครับ ก็ รู้สึกซึ้งใจนะฮะ part จบมาถึงแล้ว แล้วก็รู้สึกดีใจ <laughs> นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะหา พวก ยังไงอะ ก็คือเดี๋ยวผมจะหา ซีรีส์อื่นมาเปิดแทน Unturned นะครับ เพราะว่า <coughs> เดี๋ยวมันก็จบแล้วไงใช่ไหม อ้าวยิงปืน ทำไมยิงปืนเสียงเบาลงอะ เสียงเบามากเลยเนี่ย เดี๋ยวนะท่านผู้ชมผมว่าผมเบาเสียงมันไว้แน่เลย นี่ไง วอลลุ่ม เอาสัก 55 ก่อนไหม โอเค แค่นี้ก็พอแล้วมั้ง น่าจะเป็น พอบั๊กมากกว่านะครับ ถ้าได้ยินแต่เสียงผมก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะ โอเค เราขอขยับอะไรนิดนึง โอเค ได้ยินเหมือนเดิมละ มันเป็นว่าหูฟังนะฮะ <laughs> ก็หูฟังใช้นานแล้วนะฮะ เดี๋ยว แล้วแม็ก16หน้าไทยไปไหนเนี่ย 15 โอเค ได้ยินเหมือนเก่าสักทีนะฮะ ค่อย รู้สึกโล่งหูนิดนึงนะ มันอยู่ตรงไหนวะ เดี๋ยว part นี้เราจะไปที่ หมู่ มันไม่ใช่หมู่บ้านนะ แต่มันจะเป็นตรงนี้ ออฟไลน์ อะไรวะ เอ้า ไม่ใช่ออฟ ออฟลิมิส ด็อกลิมิต อะไรไม่รู้นะ จำไม่ได้ โอเค เอาเป็นว่าน่าจะวิ่งไปได้สักแป๊บหนึ่งแล้วก็น่าจะพังนะฮะ เพราะว่า ผมขับรถ ไม่ถนอมนะฮะ ชนทีนี่ เกือบบึ้มนะฮะ ก็คือไฟไหม้เลย <laughs> ผมจะไม่ขี่ชนอะไรทั้งสิ้นนะฮะ ผมจะไม่ขี่ชนอะไรทั้งสิ้น เมื่อกี้มีคนเข้าท้องนะ ต้องขออภัยด้วยนะฮะ ตรงนี้มีกระเช้านะ อ๋อ ก็ วันนี้วันไหว้ครูหรือเปล่านะ น่าจะใช่นะวันครูเห็นเขาบอกว่าวันครู นะครับ ก็ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่า แต่ไหนๆก็ได้หยุดแล้วนะก็ อ้าว เรามาถึงหมู่บ้านแล้วนะฮะ อันนี้ถ้าจำไม่ผิดมัน หุ่นปะหรือที่ตีเล็ก อีกลู อยากลองเข้าอ่ะ นี่ โอ้ เฮ้ย อบอุ่นเว้ย เฮ้ย ใช้ได้ใช้ได้นะ ใครได้เล่นแมป ยูคอนแล้วไม่เคยรู้ก็ ดูคลิปผมได้นะฮะ ใช้ได้ใช้ได้ น่าจะมีของนะฮะ อันนี้ไม่มี แต่เราลองไปยืนด้านนี้ดูนะฮะ ใครเข้ามาจังเลย นั่นนั่นนั่นอีกแกอีกแก รู้สึกว่าจะเป็นตัวผมเองนะที่เข้า เพราะว่า ผมนั้นเน็ตช้าอยู่นะฮะ <laughs> เพราะว่าอัพคลิปอยู่นะครับ แล้วก็ อยากอัดนะฮะ ก็เลย อัดซะหน่อยไม่เสียหายอะไรนะฮะ ก็จะมีเสียงทอล์กเรื่อยๆนะ เพราะว่า ผมเข้าทอล์กค้างไว้กลัวว่าเดี๋ยวไมค์หลุดนะฮะ จะได้แบบต่อสายไมค์ทันอะไรประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวเราต้องรีบวิ่งแล้วนะฮะ โอ้ ทรหดมาก วิ่งในอากาศหนาวๆนะฮะ แล้วก็หนาวด้วย เลือดลดด้วย ผมนี่ท้อเลย อ้าว Energy หมด กำ โอเค ตอนนี้เฟรมอยู่ที่ 17 นะ ก้มหน้าปุ๊บ 25 นะ เฮ้ย ใกล้ถึงแล้ว ใกล้ถึงแล้ว โอ้ย เลือดก็จะลดดีจังเลยนะ ผมอยากได้ heat pack หรือ heat pack หรืออะไรไม่รู้อะ ที่มันเป็นแบบ ถุงความร้อนนะ ที่แบบ มัน อยู่ในของโรงพยาบาลนะ ผมเคยได้อยู่นะฮะ รู้สึกว่าน่าจะเป็น heat pack หรือ heat pack นั่นแหละ โอ้ ถึงแล้วนะ ถึงสักที ที่นี่รู้สึกว่าจะเป็นศูนย์วิจัยของยูคอนนะฮะ ก็คือ อันนี้สำหรับในเกมมั้ง น่าจะเป็น ที่แบบที่เขาเอาไว้สร้างหรือว่าทดลองอะไรบางอย่าง ใน Unturned นะ แล้วก็เกิดเป็นสถาบัน พวกนี้มา อ้าว ผมเข้าเรื่อยๆ ออกเรื่อยๆเลยเว้ย โอเค หัวแตกนะ รู้เรื่อง เดี๋ยวเราวิ่งเข้านี่ก่อน โอเค อบอุ่นนะ อบอุ่น ไม่มีอะไรเลย นอกจากตะปู กับเทปนะ โอเค เดี๋ยวเราจะ ฆ่าซอมบี้ที่นี่ให้หมดทุกตัวนะฮะ วิธี เอาไม่ใช่ ไม่ใช่ วิธีไม่ให้ติด สถานะหนาวนะฮะ ให้มาอยู่ที่เนี่ย หิมะมันจะพัดไปทาง เนี่ย ถ้าอย่างเงี้ยหิมะ พัดไปทางซ้ายมือใช่ไหม ถ้าเกิดผมเดินออกปุ๊บ เห็นป่ะมันจะโดน วิธีก็คือให้เราหลบอะไรก็ได้อะที่มันกันหิมะได้แบบเนี้ย เนี่ย ถ้ามันมาฝั่งนี้ใช่ไหม ถ้าท่านผู้ชมอยู่ติดมันก็ไม่ช่วยนะฮะ มันต้องอยู่แบบ เนี่ย อยู่ที่มันหลบได้อะ เดี๋ยว มาจากไหนตัววะ เอ้า อ๋อ ลืมไปเราเล่นโหมด easy นะ พวกนี้จะ สายตาสั้น อีกแล้ว อีกแล้ว โอ้มียาด้วย ดีดีดีนะฮะ พวกนี้นี่รู้สึกว่าจะเป็น กันหนาวได้ปะ ไม่แน่ใจนะ ผมไม่ได้เล่นนานแล้ว <laughs> แต่ก็เล่นอยู่เรื่อยๆนะฮะ ไม่ใช่ว่าไม่เล่นเลย แล้วไอ้นี่มันคืออะไรเนี่ย ไม่รู้นะฮะ ของบั๊ก อ๋อ บั๊ก อ๋อ มันไม่บั๊กนี่หว่า ผมหลอนเองนะ <laughs> เดี๋ยวนะ โอเค แล้วก็แม็กลงมาฝั่งนี้ แล้วก็เอานี้ลงมา แล้วก็ลอง สวมหมวกดูว่าจะหล่อหรือเปล่านะฮะ อ้าว อ๋อ อยู่นี่ เฮ้ย อย่างก็สตาร์วอลมาเอง เดี๋ยวหมุนตัวนิดนึง โอ้โห หล่อนะฮะ ใช้ได้ ใช้ได้ ผมนี่ทิ้งหมวกนี้เลย พวกนี้นี่รู้สึกว่าจะเป็น สวมแล้วจะ ไม่ติดสถานะอะไรสักอย่างนะ แม่ผมนี่ก็เข้าออกรัวๆเลยนะห้องเนี่ย กินไป ปึ๊บ ยืมเสื้อใส่แป๊บ โอ้โห ของ drop ไปเยอะเลยสิ <laughs> ว่าแล้วนะฮะ โอเค ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอเค ผมสังเกต เอามีหิมะเปลี่ยนทิศนะฮะ อยู่ตรงไหนก็ได้ที่เราไม่โดนหิมะนะฮะ มันจะเปลี่ยนทิศเรื่อยๆเลยนะฮะ ต้องคอยระวังตรงนี้นิดนึง แล้วก็เนี่ยไอ้ตรงหน้าต่างอะ ถ้าจะให้ดีก็อย่าไปคิดลองของอยู่ตรงนี้นะ เพราะมันหนาวนะฮะ ต้องอยู่แบบเนี่ย ตรงเสาปูนอะไรพวกนี้ที่มันกันหนาวได้นะฮะ อย่า โอ้ย ขอไปด้วย วันนี้เน็ตกากนะครับ โอเค ผมอยากรู้ว่ามันคืออะไร รู้สึกว่ามันจะเป็น น้ำยาอะไรสักอย่างปะ เดี๋ยวลองดูก่อน เดี๋ยวผมอัพ skill craft ก่อนดิ แต่ skill ผมหายหมดเลยนะฮะ ตอนแรกเอาไว้ค่อนข้างเยอะแอบมาเล่นคนเดียวนะ อันนี้กินไม่ได้ อ๋อครับ เป็นอันนี้ได้ วิตามินนะฮะ โอเค ไม่เป็นไร ไอ้ขวดเล็ก ขวดจิ๋วอยู่ไหน นี่นี่นี่ นี่ ครับ มาแล้วจะได้เป็นไอ้ขวดนี้นะฮะ กินแล้วก็เพิ่มเลือด นิดนึง แล้วก็เพิ่มอันนี้นะ ค่าที่ทำให้เราไม่ติดพิษนะ โอ้โห drop แม็กไวเปอร์ด้วยนะ ไวเปอร์เป็นปืนกลคล้ายๆ MP5 นะ อ๋อ ขับรถเล่น ขับรถไปเหยียบซอมบี้ดีกว่านะ ไหนๆก็หนาวอยู่แล้ว เดี๋ยวก็ตายนะฮะ เขียนนะ แล้วก็ไหนๆ part นี้ก็เป็น part จบ เดี๋ยวเรามาดูเฮลิคอปเตอร์กันบ้างดีกว่า นะ ปึ๊บ หลบหลังนี้ได้นะ กิน กิน โอเค กิน ยัดยาให้หมด <laughs> ยัดยาคนละอันนะ ไม่ใช่อันนั้น โอเค อยู่ตรงไหนก็ได้นะ ที่ตัวเราจะไม่โดน แล้วก็เนี่ย ไอสีฟ้าเนี่ยมันอ่านว่าอะไรวะ เทป เทปเลอร์ แท็บเล็ต ผมอ่านว่าแท็บเล็ตแล้วกัน มันเอามาใช้กับอาหารได้นะครับ อันไหนว่า มันจะอยู่ตาม skill cooking หรือเปล่า หรือว่า skill แบบ cooking สูงๆนะฮะ พวก เนี่ย แล้วก็เอาเนี่ย ไออันที่ผมถืออยู่เนี่ย เอาไป craft กับ ไอพวก อาหารนะ ที่มันแบบใกล้จะหมดแล้ว มันจะได้เป็น 100% เต็มนะฮะ ก็คือเหมือนเป็นการเอายาล้าง เอายามาล้างแบบ ล้างเชื้อโรคอะไรประมาณเนี้ย โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปฆ่า ไอ้พวกโรคอีกหน่อยนะฮะ เดี๋ยวนะ รู้สึกแปลกๆ ใช่ใช่ไหม โอ้โห ตัวใหญ่ขนาดนี้ คงไม่ต้องถามฮะ วิ่งดีครับ รออะไร กำแล้วท่านผู้ชม เราแค่ยิงนายหน่อยๆเอง อ้าว มันเริ่มตบรถแล้วฮะ เริ่มอาละวาด เอ้ย เฮ้ย ไอ้นี่ซอมบี้ปกตินี่หว่า เฮ้ย ไม่ตายสักทีอะ โคตรถึกอะ อุ้ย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 เจ็บเจ็บเจ็บ โอ้ เลือดเหลือครึ่งหนึ่งเอง เอาติดสถานะหนาวด้วยถึงว่าไม่เลือดลดเรื่อยๆ ไอ้กับผมก็นึกว่าเลือดไหลนะฮะ ตรงนู้นมีรถอีกคันหนึ่ง แต่ปัญหาคือตอนนี้ stamina หมดครับ เฮ้ย ไม่เอา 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 สับตีนแตกไปแล้ว อ๋อ เอาละท่านผู้ชมเป็นไงเป็นกัน เฮ้ย อีกนิด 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 เย้ ตบทันพอดีเว้ย ไม่เอา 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 เราต้องรอด เฮ้ย ต้องรอดดิ เฮ้ย นายเข้าไม่ได้ใช่ไหม โอ้โห เฮ้ยตายว่ะ โอเคนะผลปรากฏออกมาแล้วนะว่าตายแล้วก็บอสถึกมาก โอเคเดี๋ยวถ้าว่างๆเดี๋ยวผมอัดคลิปตอนไปฆ่าบอสให้ดูแล้วกัน โอเคครับก็สำหรับวันนี้แล้วก็ Unturned Survival EP ที่ 3 แล้วก็เป็น EP จบก็ต้อง ขอจบไปก่อนเพียงเท่านี้ครับผม บ๊ายบายครับ แล้วเจอกัน part หน้าครับ